สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดนึ่งไข่สูตรโบราณ สูตรอ้อมเองบ่มีไผมาบอกสูตรเด้อ อ้อมไปเห็นเพจหนึ่งเพจใหญ่ๆเพจยายไอ้ อ้อมก็เลยมาเฮ็ดลองเบิ่งก่อนนะว่าซั่นคิดสูตรเองทำเองนี่ล่ะเป็นจั่งใดน้อ โหไข่ฟูมปากพี่น้อง เกือบซะแม่นว่าบ่ได้กิน ไข่ฟูมปากแต่ว่ารสชาติก็เค็มหวาน ออกนัวๆหน่อยหนึ่งก็ว่าแซ่บอยู่พี่น้อง แต่ต้องเฮ็ดใหม่ ดัดแปลงใหม่เฮ็ดใหม่เด้อพี่น้อง จั่งค่อยสิเป็นไข่สูตรโบราณ สูตรที่ว่าไม่มีใครสอน แซ่บเค็ม อยู่ในระบบที่ว่าเจ้าของมากเลยรสนี้พี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดขายบ่ได้รุ่นนี้นะ ต้องเฮ็ดใหม่และเฮ็ดดีกว่านี้พี่น้อง ต้องไปปรับปรุงสูตรหลายกว่านี้ เพราะว่าอันนี้ลองเบิ่งครั้งแรกในชีวิตเลยพี่น้อง ปกติเป็นคนเฮ็ดแนวกินเด้ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะบ่ได้รู้ลึกซึ้งเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ต้องศึกษาไปอีกเทื่อหนึ่ง รอบแรกมันเฮ็ดบ่ได้ รอบสองมันต้องเฮ็ดได้พี่น้อง ข้อยหวังว่ารอบสองที่ข้อยสิเฮ็ดข้อยสิเฮ็ดวิดีโอออกมาดีกว่านี้ แต่ว่าถามว่าแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง แซ่บแต่ว่าไข่ที่ว่ามันฟูมออกจากปากไข่หั้นบ่อันนี้บ่ปานใดไข่ที่อยู่ในไข่น่ะ